สวัสดีค่ะเกสค่ะ
สวัสดีค่ะการค่ะพบกับช่องเกกา Family
พบกับช่องเกกับแฟมิลี่
ตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนถามเข้ามาใน TikTok เรานะคะ ว่าทำอีโมจิแบบนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะว่าทำยังไง แรกนะคะเราก็ต้องมาหาเพลงแล้วก็ search TikTok นี้นะคะค่ะว่าการ์ด1 2 3 4แล้วก็จะมีอีโมจิแบบสายรุ้งแล้วก็ ยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็กดเข้ามาคลิปนี้นะคะ แล้วเราก็กดไปที่แผ่นเสียงแล้วก็กดใช้เสียงนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นคนทำเยอะมากนะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องเอาวางไว้ตรงพื้นก่อนนะ นี่แล้วเราก็กดถ่ายนะ แล้วเราก็กดไปที่สติกเกอร์นะคะ แล้วก็กดไปที่พิมพ์นะคะ แล้วก็กดพิมพ์ตัว D นะ แล้วก็กดค้นหานะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นอีโมจินี้ก็กดไปเลยนะคะ นี่ก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ตามใจชอบแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะได้คลิปประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ตรงนี้ด้วยนะ
กดกระดิ่ง
บ๊ายบาย